โรงเรียนบ้านสายชนวน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ตั้งอยู่เลขที่ 200 ตำบลจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 65 คน ข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 6 คน แนวทางขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยกระบวนการ PDCA มี 4 ขั้นตอน ดังนี้ 1. ขั้นตอนการวางแผน P ร่วมระดมความคิด ประชุมวางแผน กำหนดเป้าหมาย โดยนำหลักธรรมอิทธิบาท 4 เชื่อมโยงกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ รับผิดชอบดี มีวินัย ใจอาสา นำพาความพอเพียง และจัดทำแผนการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม 2. ขั้นตอนการดำเนินงาน D ดำเนินการจัดทำโครงการเศรษฐกิจชีวิตพอเพียง เพื่อของงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลจันทึก และได้รับความอนุเคราะห์จากกรมพลาธิการทหารบก โครงการทหารพันธุ์ดี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ได้เข้ามาช่วยปรับปรุงซ่อมแซมโรงเรือนสำหรับปลูกผักให้กับนักเรียน และดำเนินการตามแนวทางการขับเคลื่อนด้วยกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วย 2.1 กิจกรรมต้นกล้าน้อยคอยพอเพียง ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึง 3 ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมในการทำงาน การพึ่งตนเองและรักการทำงาน โดยดำรงไว้ซึ่งความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดี เน้นการพัฒนากล้ามเนื้อมือให้แข็งแรง เพื่อการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 2.2 กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และ 2 เป็นแนวทางแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนที่ให้ผู้เรียนได้มีความรู้ ควบคู่กับการพัฒนาผู้เรียน โดยการส่งเสริมทักษะชีวิต การได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยนำผลผลิตที่ได้มาประกอบเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียน และนำไปจำหน่ายในชุมชน ทำให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง 2.3 กิจกรรมสวนผักเศรษฐกิจชีวิตพอเพียง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และ 4 เน้นและปลูกฝังในเรื่องของความมีวินัย ความรับผิดชอบ จิตอาสา ความพอเพียง ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนอย่างยั่งยืน นอกจากวิธีการปลูกผักแล้ว นักเรียนยังได้เรียนรู้การนำสิ่งต่างๆ มาประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ เช่น การทำปุ๋ยหมักจากใบไม้ การทำฮอร์โมนนมสด เป็นต้น 2.4 กิจกรรมผักนี้พี่ปลูกเอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 สร้างทัศนคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพที่สุจริต รับผิดชอบต่อสังคม มีความขยันหมั่นเพียร ซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรมจริยธรรม มีความตระหนักในความพอเพียง และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องต่อไป 2.5 กิจกรรมสร้างแกนนำนักเรียนคุณธรรม นักเรียนแกนนำมีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สามารถสรุปองค์ความรู้ของโครงงานที่นักเรียนได้เข้าร่วม อันเป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่นได้ 3. ขั้นตอนการตรวจสอบ C. การสะท้อนผลด้วยกระบวนการ PLC และการนิเทศ ติดตาม ประเมินผล 4. ขั้นตอนปรับปรุงการดำเนินงาน A. การนำเสนอผลงาน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับห้องเรียน โรงเรียน และเครือข่าย โดยการเผยแพร่ผลงาน และเปลี่ยนเรียนรู้เครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ในวันที่ 20 ธันวาคม พศ 2564 ณ โรงเรียนบ้านปากช่องคุรุสามัคคี 1 คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านสายชนวน ได้ถวายรายงาน โครงการสวนผักเศรษฐกิจชีวิตพอเพียง แด่องค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวันที่ 28 มกราคม พศ 2565 ณ แผนกส่งกำลังเสบียง กองเกียรติกาย กรมพลาธิการทหารบก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา คณะครูนักเรียนนำเสนอโครงการสวนผักเศรษฐกิจชีวิตพอเพียง เผยแพร่ให้กับท่านดร.คุณหญิงกัลยา โสภณพานิช รัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการ ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พศ 2565 ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ผลลัพธ์การดำเนินงาน 1. นักเรียนได้รับการส่งเสริม ปลูกฝัง และพัฒนาทักษะอาชีพที่เรียนรู้ นำไปปฏิบัติจริง และประยุกต์ใช้สู่ชีวิตจริง 2. นักเรียนได้ฝึกทักษะการรู้จักกระบวนการผลิตผักปลอดสารพิษ ออร์แกนิก รู้จักการแบ่งปันผลิตผลให้ผู้ปกครอง รู้จักกระบวนการจำหน่าย กระบวนการแปรรูปต่อยอดผลิตภัณฑ์ สามารถนำไปเป็นอาชีพเสริมรายได้ให้กับครอบครัว 3. ได้สร้างความมั่นใจ สร้างผลิตผลที่ดี สร้างรายได้ให้กับครอบครัว ชุมชน หลีกเลี่ยงอบายมุข และต่อสู้กับโรคร้ายที่ส่งผลต่ออาชีพ เศรษฐกิจของชุมชน และครอบครัว